สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพาเข้าป่าหาดอกกระเจียว กระเจียวป่า หาได้บ่ยากคันฝนตก นี่ดอกนี้ อยากขึ้นก็บ่ได้ขึ้น สวยงามจ้าทุกคน สมุนก็มานำ เจอแล้วก็ทำการเอาเสียมไง่มันขึ้นมาเลยทุกคน ให้มันได้ฮอดหัวมันนำ มันจั่งสิหอมว่าซั้นว่าเพิ่นว่านะ สวยงามครับทุกคน ดอกกระเจียวป่า ต่อไปแฮ่งดอก งามคักทุกคน อยากขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ ฝนก็บ่ตก แล้งก็แล้ง เบิ่งดูทุกคน สวยงามมาก อ่อนมาก เอาหัวมันออก ฝังไว้คือเก่า ปีหน้าจั่งสิได้เก็บอีกเด้อทุกคน สมุนก็อยากหานำอยากช่วยเดะสมุนนี่ก็ได้ ไปจ้าหาต่อไป ดอกนี้ก็สวยทุกคน หาบ่ยากดอกถึงฤดูกาลของมันแล้ว นี่เบิ่งดอกนี่งามงามทุกคน ใช้มีดจิ้มเอา ดอกกำลังงาม จุ่มๆ ขุดเอาใต้ดิน สวยงามนะทุกคน สวยงาม เบิ่งดอกนี่ สวย อวบ แต่อยู่ในดิน ต้องขุดเอา ขุดเอามันจั่งสิได้ขามันนำ ขามันก็อ่อน กินกับป่นแซ่บ แซ่บบักคัก ดอกนี้มาเป็นคู่ทุกคน หาไปเรื่อยๆ มีแต่ดอกงามๆ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า